กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ไหว้ปู่เจกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นัดกันกำหนาดหน่อยว่าจะมาไหว้ปู่เจกมาขอโชคขอลาภกับปู่เจกแต่ว่าก่อนจะไปลงไปหาปู่เจก พอดีอาจารย์ต้อมก็อยู่นี่ก็จะมาถามความฝันกับอาจารย์ต้อมอีกครับเพราะว่าก็ยังมีหลายคนหลายท่านยังชื่นชอบเป็นความฝันของอาจารย์ต้อมบางคนก็แปลได้บางคนก็แปลบ่ได้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็มีคนมีโชคบ้างบ่มีโชคบ้าง พอได้มีโชคก็ลองเอาไปฟังเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะท่านใดบ่มักกะให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้เนาะครับเนาะไปขับบ่หลายใหญ่ห่างเดี๋ยวจักหน่อยหนักหน่อยเพิ่นกำลังเตรียมของอยู่เพิ่นจะพาลงไปแล้วเราต้องไปคุยกับอาจารย์ต้อมก่อนว่าอาจารย์ต้อมฝันดีว่าปู่เจกว่าหาหรือยังครับผมเนาะไปครับไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับลุงต้อมกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงต้อม
ครับ
คลิปแรกครับท่านผู้ชมคลิปแรกของงวดนี้เนาะได้มาหาลุงต้อมก็จะมาฟังเบิ่งความฝันลุงต้อมเพราะว่างวดที่ผ่านมาได้ยินว่าผมมีโชคมีลาภอยู่ตัวเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ได้
ขุมเดียวเนาะ
แม่นบ่
ครับ <laughs> ได้
คือว่าได้ยินว่าได้อยู่งวดนึงหั่น
ได้อยู่ น้องไอ้แกให้ผมว่าเอาผมมันกับฟันบ่บ่ค่อยสุภาพเนาะ ก็ว่าฮีห้าฮีหกล่ะผมก็ตัดหกออกเอาหาเนาะผู้เจ๊กนำหน้าเจ็ด
มันเป็นความฝันมันก็บ่น่าสิเป็นอย่างนี้เนาะน้องบาที่เนาะ
ก็จัง เออ ครับ
มันเป็นแค่ความฝันเราก็แปลได้
เออก็ว่าฝันเนาะ
โอ้ยเพิ่นไปได้ร้อยได้ผู้เดียวเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
งวดนี้เพิ่นมาหาหรือบ่งวดนี้
มาเลยเขา เขาสิสอนเลยหกมื้อเนาะ ก็จดไว้หมดเทื่อแรกว่าให้เพิ่นปิ้งปลาให้ปลานิ่นนั่นล่ะกินผู้ละคำ เออ คืนแรกนั่นมาแล้ว
นั่นนั่นครับท่านผู้ชมเห็นบ่
ปิ้งปลากินผู้ละคำล่ะตัวเดียวหมดกลุ่มเพิ่นว่า
นี่
มาแล้ว
นั่นครับของแท้นี่ต้องคนคิงลูก
เออ <laughs> มื้อสอง
แสดงว่าของแท้
เอาหกล้อมาให้นี่จอดควงหม้องนี่ล่ะหกล้อทะเบียนก็จดมาเรียบร้อย เออ มื้อสองบัดนี้มื้อสามก็ฝันเห็นผอ.โรงเรียนเมืองหลวงมาฟ้อนโอ้นี่มาวัดป่า มาหยังล่ะมาเอาบุญนำมุท่านนี่ล่ะเพิ่นว่าน้ำพอเทือก
อืม
เออมื้อสองก็มานี่มาฟ้อนอยู่นี่แต่งชุดไทยเนาะเพิ่นมาสามมื้อซ้อน
ปู่เจ๊กนั่น
ผอ.
โอ้พอ
ให้พอผอ.มาฟ้อน
อืม
ผู้เดียว ปลานิ่นก็กินตัวเดียวล่ะหมดซุคนกินหลายดอกผู้ละคำเพิ่นว่า อิ่มอิ่มก็สร้างเพิ่นว่า เออ ก็เห็นเห็นผอ.สามมื้อก็ไปถามเพิ่นเมื่อวานอันผอ.อายุเท่าใดแล้วสี่สิบหกเพิ่นว่า
โอ้พ่ออยังอายุหน่อยอยู่นี่เนาะ
ครับ ผู้สาว
โอ้พ่ออไปยิ่ง
เออ ผอ.ผู้หญิงสี่สิบหกปีเพิ่นว่า
โอ้ยังสาวๆตัวนี้สี่สิบหกปี
เออก็ทะเบียนรถก็จดมาเรียบร้อย
อืม
ก็ว่ามีคนฝันเห็นเราสี่คนแล้วไปถามผมไปถามผู้ที่สี่เพิ่นว่า เออฝันเห็นเราเนาะ
ในในงวดนี้นี่แม่นบ่
ครับในงวดนี้ล่ะเมื่อวานนี่ล่ะ ผมถามสี่สิบหกปีขาดอีกเดือนเดียวก็เต็มสี่สิบหก แต่ว่าผมถามว่าเขาอ่านมาแล้วอ่านก็สร้างลอตเตอรี่บ่อ่านผมว่าจังซี่นะ
อืม
คันมันมานำอายุเราทะเบียนรถเราก็จดมา
อืม
ผู้ผู้ไปถามเทื่อเลขนั่น ทะเบียนเราเนี่ยมันมันสี่แปดแปดสองสี่ แต่เราว่าให้เอาสี่สองซะเพิ่นว่า
แปดแปดสองสี่
เออนี่ทะเบียนเราแล้วก็อายุสี่สิบหกปี เออแล้วก็ทะเบียนรถหกล้อที่จอดควงนี่แปดสองสี่คือกัน
ใช้ลุงตอมเอากระดาษออกมา
เออนี่ นี่ทะเบียนรถหกล้อกับแปดสองสี่ เออแล้วก็ เออนี่ทะเบียนทะเบียนพอแปดแปดสองสี่คือกัน
กับไอ้ทะเบียนหกล้อแม่นบ่
ครับกับทะเบียนหกล้อมันโตเดียวกัน เออไปเบิ่งมาเรียบร้อยจดมาเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ พอเขาก็แป้มาให้ให้พร้อมเนาะสองสี่สี่สองสี่หกหกสี่นี่แหละลอตเตอรี่เพิ่นว่า
อืม
กาตัวนี้สามตัวก็เอาซ้ำนี่ คันลงจะได้ก็จังว่ากันเพิ่นว่า เออแต่ว่ามันทะเบียนหกล้อกับทะเบียนพอโตเดียวกัน
อืม
ผมก็งงแต่อายุเล่านั่นสี่สิบหกแล้วว่า ผู้สาวแล้วว่าท่านได้ผัวดอก
ผู้สาวอีดี
ให้ปู่หาให้อยู่แล้วว่า โอ้ผมว่า
<laughs> พอออกก็ยังสิหาผัวยากอยู่เราหาผัวบ่ยากดอก
เออ มาอยู่ทางนี้กับท่านได้อยู่มาเพื่อได้ผัวทางสีเกตแน่
โอ้เพิ่นเพิ่งย้าย
ผมบ่ว่างดอกผมว่ากันว่างสิไปแต่งเอาอยู่ผมว่า
เพิ่นเพิ่งย้ายมา
ย้ายมาได้สองปีแล้ว
โอ
สามปี้นี่แหละละ
เป็นหยังเพิ่นถึงได้มามาฟ้อนอยู่อยู่ที่ศาลปู่เจก
เพราะว่าเราเคยถามผมนะ อยากได้เพิ่นนี่ล่ะมาฟ้อนเพิ่นว่ามาเฮ็ดบุญ้นำ
โอ ปู่เจกนั่นเคยถามลุงต้อม
ครับ
อืม
เพิ่นเฮ็ดจังใดแน่พออ้อถามผม
โอ้พ่ออถาม
เฮ็ดจังใดถามเลขผมเนาะผมก็บอกอยู่ บัดนี้ก็ว่าเอ้าเพิ่นนี่ล่ะผู้สาวนี่ล่ะมาฟ้อนเพิ่นก็ฟ้อนได้ใส่ชุดไทยฟ้อนอย่างดี
อืมเพิ่นก็มาฟ้อนให้อย่างดี
แต่งโต นี่มาฟ้อนหน้าศาลตอนแรกนี่มาวัดป่า ว่ามาหยังล่ะคุณครูพออ้อมาสิไปทำบุญน้ำปูนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
หากฮอดวัดป่ามือสองเพิ่นมือสามเพิ่นมามาสามมือ
มาสามมือติดกัน
ก็เลย สามมือติดกันเพิ่นผู้เดียว
ในความฝันนั่น
ในความฝันเทแลกปิ้งป้าปูปิ้งไห้ตัวหนึ่งกินอยู่ในศาลเนี่ยในนี่กลุ่มนี่ล่ะ
อืม
กินผู้ละคำน่ะบ่ได้ก็อย่ากินหลายเถอะเพิ่นว่า กินตัวเดียวเพิ่นปิ้งให้เรียบร้อยมาแต่สองมันก็ซื้อหกล้อมาให้
อืม
บ่เอาคันใหม่ดอกเอาคันเก่านี่ล่ะเพิ่นว่าของอบตสุบรรณนี่ล่ะ เคยอยู่แต่กี้เนาะเห็นบ่ที่หกล้อตัวนี้ล่ะ
แม่น
เออเคยออกไหน ก็จดมาเรียบร้อยแต่ว่าทะเบียนกับ รถพอหกล้อกับรถพอมันตัวเดียวกันบัดนี้
อืม
แปดแปดสองสี่คือกัน
แปดแปดสองสี่
สองสี่ครับ
อืม
เอออายุเล่าน่ะสี่สิบหกมันว่าบ่ผิดดอก
อายุพอสี่สิบหก
ครับ
เพิ่นมาฟ้อนผู้เดียวอยู่หน้าศาล
ฟ้อนผู้เดียวเอาผู้เดียวนี่ล่ะป้าไก่กินตัวเดียวในกลุ่มมุดสูเหมือนว่า
อืม อืม
เออ หมดสุคนน่ะกินผู้ละคำ
ถ้าถ้าตีเป็นกินปลานี่ได้ได้ตีเป็นเลขบ่ครับ
ที่เป็นเลขป้ากับแปดเนาะ
อืม
คันป้าแปดล่ะบ่บ่แก่เป็นอื่นดอก ป้าเป็นแปดอยู่แล้วแต่คันตีคันตีที่แปดมาเข้ากับทะเบียนอยู่ หาตีที่ให้มันเข้ากันนะแต่ผู้อื่นแก้จังไดผมบ่ฮู้
ก็
ให้กินปลาตัวหนึ่งสมมติว่าแปดหนึ่งเถอะ
เออป้าตัวนั้น
คนละคำอีก
ซะแล้ว เออคนละคำพอเทื่องกับคำไหนลูกเต้ากับผู้ละคำ
อืม
ห้ามเกินของทีกับคำหนึ่ง ผู้ใดได้ตามันก็กินตาไปคำหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เออ กินคำหนึ่งก็อิ่มเด้อปิดปากบ่ต้องอ้าปากโซลอดอกเพิ่นว่าผู้ละคำจบ เออ
บ่ให้กินหลาย
บ่ให้กินหลายบ่แม่นสิหนึ่งแปดซะเนาะว่าเนาะ เนาะว่าบ่
ถ้าถ้าแปดหนึ่งเนี่ยเขาทางผมเนี่ย
บ่
ลอตเตอรี่สองใบแล้ว
เพิ่นว่านี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็สี่นิ้วใดคำเดียวนะ
อ่าคำเดียว
ห้ามเกินเด็ดขาดเพราะเทื่องก็สร้างเจ้าของที่ก็สร้าง ห้าม
ปลากับตัวเดียว
เออ แต่ว่ามันสิมีหกคัน หกล้อเด้ เทื่อแรกปลานิ่นตัวหนึ่งกินพลข้ามเทื่อสองหกล้อคันเก่า
หกล้อก็เอาทะเบียนแล้ว
เออเอาทะเบียนแต่ว่ากระจดมาแล้วทะเบียนพออกับ หกล้อมันเข้ากันบัดนี้ตัวเดียวกัน
แปด สองสี่
แปดแปดสองสี่คือกัน
บอกเอาแค่สามตัวแปดสองสี่
เออเนาะแปดสองสี่นั่น
อายุพออเพิ่นสี่สิบหกครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่ว่าให้กินปลาตัวเดียวคนละคำนี่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเนาะครับเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาแต่บางที่มันแปลให้แล้วเพราะว่าเป็น
ไป คำเดียวก็หนึ่งแล้วเนาะ
เป็นคำเดียวก็คือ
เฮ็ดจังได๋
คือ
คำเดียวนะ
อ่าป้าป้ากับ
เออ
ปลากับปลาตัวเดียวเนาะ
ป้ากับแปดป้าตัวเดียวกินคำเดียวมันที่ที่เออ
ก็แปดอยู่แล้วก็เป็นแปดแปดหนึ่งได้
เออ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเนาะครับผมเนาะ พระเที่ยงกามานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
เนาะเพราะว่า คำเดียวเนาะ
แม่
โอ้แต่หกมื้อนี่ฝันคล้ายๆกันเบิดแม่นบ่
เพราะอันนี้สามมือเทื่อแรกกับป้านิ่น ให้กินป้านิ่นโฮมกันกินพลข้ามเทื่อสองกับหกล้อมาจอดวาง
บัดนี้สามมื้อหลังเด้แม่นอิหยัง
สามมือหลังกับพ่ออ้อมาตลอดเลย สามมือสอด
ฝันเห็นแต่พอสามหมื่นสอง
พันเห็นแต่พ่ออสอนเลย
อืม
ครับ
ว่าถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับเราผมว่ามันต้องมาอายุล่ะ
มาอายุ
เออ
อ่า
มันต้องอายุ
อายุเล่าแล้ว
เพราะว่าเป็นอย่างที่ว่าอายุเพราะว่าเราเราจะมาฟ้อนเด้เรามาฟ้อน
มาฟ้อนเด้มาฟ้อนหน้าศาลฟ้อนก็เอาผู้เดียว นั่นมาแล้ว
มาแล้ว
มันมาฟ้อน
มาแล้ว เอาผู้เดียวนะนั่น
นั่นมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นเห็นบ่
อ่า
สิตั้งเลยนี่ บ่เอาหลายดอกเอาผู้เดียวมันยุ่งยาก
อื
เอาสามเอาสี่ดอกเอาผู้เดียวกินคำเดียว
ม ก็วัดกันนั่นได้ทั้งเขามาไงเพิ่นมาปฏิบัติมั้ง
คันคันว่าจังหนึ่งเด้อ เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งนี่ล่ะว่าขึ้นแต้มลงแต้มแต่แปดหนึ่งมันขึ้นแต้ม
อ๋อขึ้น ขึ้นแต้มลงแต้ม
เออ เห็นบอกว่าหัน
อืม
ผมว่าจ้อยกับเจ็ดผมว่า อันน้องไอเพิ่นว่าหนึ่งสี่เขาผมกับบ่มั่นใจดอกฮีห้าฮีหกตัดหกไปเหลือห้าเจ็ดห้า
เออแต่ลูกตอกว่าหาอยู่งวดนะว่าหาอยู่ดีอยู่
เออ ฮีห้าผมว่าเลยฟันกระสร้างลามกกระสร้างมันแก่เอาจังสี่
อืม
เออจ้างแล้วคุมเดียวเนาะ
จังละคนเดียว
นี่คู่ก็เอาคู่
ได้จังว่าห้าสิบบาทนี่นะ
เออ หาทิพย์เนาะ
แล้วก็ถือถืออยู่ห้าสิบบาทครับท่านผู้ชมเพิ่นได้ห้าสิบบาทเนาะ
ได้กระเป๋าไม่เฉยนู่เออ เออ
โอ้
อ่ะงวดนี้ก็บ่หลายครับท่านผู้ชมก็มีความฝันที่ว่าเกี่ยวกับผอเนาะ นี่บ่ว่าทะเบียน
คารวะเราเอาเตาขนาโน่
ครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขที่ลุงต้อมเพิ่นฝันในงวดนี้ให้ฟังเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นอายุของผอ
จดมาแล้วทะเบียนรถ
ที่เพิ่นได้มาล่ำอยู่หน้าศาลปู่เจ๊กคนเดียวครับผม ก็เป็นอายุ สี่สิบหก ปีครับผมเนาะก็ขอกราบขอโทษขออภัยผอเนาะครับเนาะ
เออกับบ่ฮู้คือกัน
ก็บ่ฮู้จักดอกแต่ลุงต่อมเพิ่นว่าอายุ
เออเราสี่สิบหกเราบอก
สี่สิบหกปี ครับผมแต่ว่าทะเบียนรถนั่นเป็นแปดแปดสองสี่ ตรงกันกับรถหกล้อที่ปู่เจกเพิ่นให้มาครับผม แปดแปดสองสี่ตัวเดียวกันครับผมเนาะ แต่ว่าที่ลุงต่อมฝันว่าปู่เจกให้กินปลาตัวเดียวเบิดหมู่จะให้กินคนละคำ ปลานี่มันก็เป็นแปดอยู่แล้วครับคนคนล่าวเขาแปดเนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งก็คือหนึ่งหรือสิเป็นอย่างที่บ่าวที่เพิ่นบอกก็บ่บ่บ่แน่ได้ครับท่านผู้ชมแปดหนึ่งแต่ว่าพอเที่ยงจะบ่ขอแปล แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเองเนาะครับเนาะไผมักก็ค่อยจัดคัดกันเบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมแปลเอาครับผม
แปลว่าจังไดเก็บผ้า
บ่แน่คนมีโชคมีดวงอาจจะแปลได้อาจจะได้ทั้งล่างทั้งบนก็ได้ครับผมเนาะ
ปลาพุละข้ามตัวเดียว
ก็ลองพิจารณาเองครับผม
ในกลุ่มนี่ล่ะหมดสุ
แปดสองสี่ แปดสองสี่ อายุของผอสี่สิบหกแล้วก็
กินพุละข้าม
มีความฝันของลุงต่อมก็คือแปดหนึ่งครับผม
แต่อาจารย์หมู่ว่างหันได้หาศูนย์ได้บ่แม่นหา
เนาะ ครับคลิปนี้ไผชื่นชอบก็ ซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel เด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คน
เออ
ทำคลิปได้เดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเล็กๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ
ก็เขาตัดในทะเบียนรถนี่ล่ะ ทะเบียนหกล้อทะเบียน พอกับทะเบียนที่หกล้อก็จอด เออเท่านั้น ตัดเอาเลย เออ กระดักหน้าดักหลัง
กันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราไปติดตามครับนาคน้อยครับเพิ่นมาแล้ว
เพื่อกั้นไว้
แต่งของเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้จะลงไปแล้วครับเนาะ ไปครับไปหาปู่เจ๊กพร้อมๆกันเลยครับผมสวัสดีครับ
เต้าม่อนลูกแม่พระองค์ ปล่อยบ้านเด้อพระองค์ <laughs> ให้ได้เด้อพระองค์
อืม
เนาะ เออจังได้